ครับสวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการ แนะนำนะครับ แนะนำการตอนการเขียนขั้นตอน ขึ้นรูป สาม มิตินะครับ หรือ สาม ดี ในโปรแกรม SolidWorks นะครับ โดย ครั้งก่อนนั้นเราใช้เราเขียนชิ้นที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเขียน ชิ้นที่สอง ชุดนี้นะฮะก็คือผม เอาไว้สอนในรายวิชาเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ระดับปวส ชุดนี้ทั้งหมดนะครับ ชิ้นที่หนึ่งถึงชิ้นที่หกเนี่ยจะนำมาประกอบกัน นะครับ ถ้าใครติดตามก็เดี๋ยวผมจะทยอยลงการเขียนทีละคลิปอ่าทีละชิ้นนะครับ เรามาดูชิ้นที่สองกันนะครับ ชิ้นงาน Drag Release Plate นะครับ ชิ้นนี้ก็อ่าไม่มีอะไรมากนะครับ งานเป็น Symmetry เนาะเราจะ ลองเขียนชิ้นงานนะครับ เขาให้ด้านนี้เป็นด้านหน้าเนาะ เวลาฉายออกมานะครับ ก็คือเป็นภาพฉายมุมมองที่หนึ่งนะครับ ก็คือหมุนมาทางขวามือ รูวงกลมใหญ่ก็อยู่ข้างนอกนะครับ เราก็พิจารณาแบบดูว่า กว้างยาวสุดเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเลยดูดูก่อนนะครับ อ่า อ่าความยาวหรือหรือความสูงเนี่ยก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ แปดสิบสี่มิลลิเมตร ความกว้างของงานก็อยู่ที่ หกสิบสามมิลลิเมตรนะครับ อ่าวิธีสร้างนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากสเก็ตตรงระนาบด้านข้างนะครับ อ่าด้านข้าง อ่าก่อนอื่นก็เข้า new นะครับ เป็นหน่วยมิลลิเมตรที่เราตั้งค่าไว้นะฮะ อ่า มุมมองนะครับ isometric เนาะ isometric ตรงนี้นะครับ คลิกขวาครับ ตรง right plane แล้วเลือกคำสั่งสเก็ตครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่ม สร้างเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ โดยมีขนาดความสูง แปดสิบสี่ นะครับ ความกว้าง สามสิบ มิลนะครับ ก็เริ่มเลยนะฮะ ผมให้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับ ดึงขึ้นมาใช้คำสั่งสี่เหลี่ยม rectangle ธรรมดานะครับ จากนั้นก็คลิกขวาเลือก select ครับ เพื่อ ยกเลิกคำสั่งในการใช้คำสั่งสี่เหลี่ยม จากนั้นก็ใช้คำสั่งกำหนดขนาดนะครับ หรือ Smart Dimension นะครับ เราทำการคลิกขวาแล้วเลือกคำว่า Smart Dimension ตรงนี้นะครับ ให้ความกว้างไป สามสิบ มิล นะครับเปลี่ยนภาษานิดนึงนะครับ สามสิบ มิล ความสูงล่ะครับ ความสูงอยู่ที่ แปดสิบสี่ มิลนะฮะ มาดูทีเดียวเลยสูง แปดสิบสี่ มิล นะครับ จับยืดออกมา ให้ได้ความหนาเป็น หกสิบสาม นะครับ โอเค สูง แปดสิบสี่ นะครับ ก็กำหนดไป แปดสิบสี่ enter นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมลืมไปแล้วมันมีมุมมุม fillet ด้วยใช่ไหมครับ มุม fillet ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ให้มา แต่ว่าเราดูด้วย make sense เราเลยว่าเขากำหนดขนาดครึ่งหนึ่งเนี่ยสิบห้านะครับ สิบห้าเนาะงั้นผมใส่เป็น R สิบห้าเลยนะครับ โดย fillet ตรงนี้ก็ได้นะครับ fillet sketch อ่าช่องแรกเขาจะถามว่าคุณต้องการ fillet เส้นไหนกับเส้นไหนนะครับอ่าแล้วก็ป้อนค่าเข้าไปเลย สิบห้า นะครับ ผมต้องการ fillet มุมนี้ก็คือการทำการลบคมแบบโค้งนะฮะอ่าเขาก็จะขึ้น สิบห้า นะครับ ที่ถูกออกไป ทีนี้พอพอเราได้ พอเราได้รูปร่าง profile sketch ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาทำการยืดความหนาให้มันได้ หกสิบสามมิลลิเมตรเข้าไปที่ feature นะครับ extrude อ่า extrude อ่า ทีนี้สำคัญตรงนี้ครับ เราดูว่าชิ้นงานเราอ่ะ มันเป็น symmetry หรือไม่ หรืออ่าสมมาตรหรือไม่นะครับ ที่ผมกล่าวขึ้นมาดังดังตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเลือกตรงนี้ฮะ ตรงนี้เปรียบเสมือน plane หลักที่เราสร้าง ถ้าเราป้อน หกสิบสาม ไปเลยนะครับ สมมติว่า หกสิบสาม ไปเลย ผมคลิกซ้ายว่างเปล่า นั่นหมายความว่าจุดเริ่มต้นของเราเราจะนับหนึ่งจากเนี่ยไปถึงเก้าไปถึง หกสิบสาม เนี่ยนะครับ แต่งานเรามันเป็นไงฮะ มันเป็นเริ่มต้น เริ่มต้นจากจุดเดียวมาถึงนี่เลย หกสิบสาม แต่งานเรามันเป็นงานที่สมมาตรใช่ไหมฮะ ก็คือมันโดนแบ่งครึ่งออกมาเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นใน SolidWorks เราก็จะเลือกคำสั่งตรงนี้ครับ ที่มีชื่อว่า mid plane ก็คือเขาจะทำการยืดออกสองฝั่งเท่ากัน แล้วก็ป้อนค่าเต็มไปเลยนะครับ หกสิบสามมิลลิเมตร ไม่ได้หารครึ่งนะฮะ บางซอฟต์แวร์เขาต้องหารครึ่งให้เขานะครับ ถึงจะยืดออกสองฝั่งเท่ากัน แต่ SolidWorks เนี่ย เราใส่ค่าเต็มไปเลย เขาจะทำการแบ่งครึ่งเองนะครับ จากนั้นก็ติ๊กถูกนะครับ โอเค อ่า เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราได้อย่างนี้แล้ว ตอนนี้มุมมองเป็นอย่างนี้นะฮะ มุมมอง เรามองภาพ เรามองภาพด้านข้างก็คืออย่างนี้นะครับ เอาเราอยู่ในมุมมอง isometric ก่อนนะครับ ด้านข้างคือเราตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำการเจาะรู เจาะรูนะครับ เจาะรูเล็กก่อน รูเล็กมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง diameter สามหรือ diameter สามสิบ มิล รูใหญ่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสอง มิล ขุดเป็น counterbore ลึกลงไป สิบสอง มิลนะครับ เราก็สเก็ตด้านนี้เลย คลิกขวาสเก็ตนะครับ ที่คีย์บอร์ดกดปุ่ม Space Bar เลือกคำว่า Normal to เพื่อให้พื้นผิวหรือระนาบที่เราเลือกในการสเก็ตเนี่ยหันมาตั้งฉากกับหน้าตัวเองนะครับ จากนั้นก็กำหนด Center Line ขึ้นมาเลยนะครับปึ๊บขึ้นมา แล้วใช้คำสั่ง Circle วงกลมนะครับ สร้างขึ้นมาก่อนอ่ารูแรกเท่าไหร่นะฮะรูแรก diameter สามสิบ นะครับ สามสิบ มิล เห็นไหมฮะสังเกตว่า มันยังเป็นสีฟ้าอยู่เพราะเรายังไม่ได้กำหนดขนาดแนวแกนไหนครับ แนวแกนแนวตั้งหรือแกน Y นั่นเองนะครับค่ามันก็เลย ยังไม่เป็น fully defined sketch ยังไม่เป็นสีดำทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมเคยกล่าวในคลิปก่อนๆนะครับ ข้อดีของ SolidWorks เนี่ยเขาจะ เขาจะเช็คให้เราเลยว่าเรา กำหนดขนาดครบหรือยังขาดมุมไหนขาดจุดไหนตรงไหนนะครับ ตรงนั้นจะกลายเป็น ไฮไลท์สีฟ้า ขึ้นเป็นเส้นสีฟ้าอบอกเลยนะครับว่าคุณลืมตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาดูนะครับ โอเคผมลืมเอาเป็นว่าสมมติว่าผมลืมนะครับ ผมก็จะมาดูว่าโอเคลืมกำหนดขนาดตรงไหนอ๋อ center ตรงนี้ ใช่ไหมครับสี่สิบสองอ่าแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ถึง ที่ขอบวงกลมเลยนะครับสี่สิบสอง เขาก็จะ กลายเป็น fully defined สีดำทันทีเลยเห็นไหมฮะ นี่คือข้อดีของเขา นะครับสีดำทันทีเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปผม จะมาทำการเจาะรูเลยนะครับเจาะรูเลยก็ไปที่ feature นะครับ extrude cut cut แบบไหน ถ้าบางคนใจร้อนหน่อยก็จับจับลูกศรไว้ดึงไปเลยทะลุก็ได้นะครับแต่เราเอาพยายามให้มันถูกหลักการนิดนึงนะครับก็เลือกคำสั่งตรงนี้ฮะเลือกคำว่า through all นะครับเลือก through all ก็คือเขาจะทำการ ตัดทะลุหมดเลยไม่ว่าชิ้นงานคุณจะหนา แค่ไหนยาวแค่ไหนก็ตัดทะลุหมดนะครับติ๊กถูกครับ เป็นการยืนยันคำสั่ง เราก็จะได้รูทะลุที่เป็น diameter สามสิบมิลทะลุแล้วนะฮะ ต่อไปเรามาเจาะรูใหญ่ครับรูใหญ่ diameter สี่สิบสองมิลลึกสิบสองมิลแล้วก็เช่นเคยครับสเก็ตหน้านี้ครับ คลิกขวาสเก็ตเลยนะครับ แล้วเลือก normal to นะครับกดปุ่ม space bar แล้วเลือก normal to ให้เขาหันมาตั้งฉากนิดนึง นะครับจากนั้นก็เอาคำสั่ง circle วงกลมมาสร้างนะครับเอาเมาส์มาแตะขอบวงกลมนิดนึงครับเขาจะขึ้นจุดศูนย์กลางโชว์ให้เราคลิกซ้ายลากออกมาเลยแล้วก็คลิกซ้ายปล่อยนะครับ กำหนดขนาดเป็น diameter สี่สิบสองมิล อ่าสี่สิบสองมิลนะครับผมพิมพ์ผิดนะครับสี่สิบสอง enter อ่าเห็นไหมครับเป็นสีดำ ทำไมถึงเป็นสีดำเพราะว่าเราสร้างใน การร่วมศูนย์เดียวกันกับวงกลมแรกที่เราเจาะทะลุไปนะครับ extrude cut ไปเท่าไหร่ครับ cut ไปสิบสองมิลเนาะ extrude cut ลึกไปสิบสองมิลลิเมตรก็ป้อนเข้าไปดูทิศทางลูกศรด้วยนะครับถ้าเกิดทิศทางลูกศรเขากลับข้างมาฝั่งนี้ให้เรา กด reverse ให้มันกลับข้างเข้าไปข้างในนะครับจากนั้นติ๊กถูกครับ อ่า เป็นการ เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปส่วนต่อไปนะครับ เหลืออยู่สองส่วน ก็คือรูเจาะ
บ่เป็นบ่มี
diameter สิบสาม มิลกับ การตัดมุม R ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรูข้างตรงด้านข้างก่อนเนาะ ก็สเก็ตตรงเปลี่ยนมุมมอง isometric นิดนึงนะครับ เราจะสเก็ตตรง plane ระนาบ right plane เลยก็ได้นะครับ อ่า right plane มันจะอยู่ตรงกลางที่เรายืดมาแบบสองฝั่งเท่ากันเมื่อกี้นะครับ หรือเราจะสเก็ตตรงนี้เพื่อที่จะทำการเจาะทะลุไปเลยทีเดียวก็ไม่ผิดนะครับ ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมเอาวิธีนี้ก็ได้นะครับ สเก็ตนี่เลย นะครับ คลิกขวาเลือกสเก็ตแล้ว กดปุ่ม space bar เช่นเคยครับ เลือก normal to ก็เอาวงกลมมาสร้างเหมือนเดิมครับ process เหมือนเดิมเลย ขั้นตอนเหมือนเดิม diameter เท่าไหร่ครับ diameter สิบสามมิล สิบสามมิลนะครับ อ่า ค่า ค่าแนวแกน x แกน y เท่าไหร่เราไปดูในแบบนะครับ แกน x สิบห้า ใช่ไหมฮะ สิบห้า จากพื้นผิวนี่มานี่ นะครับ จากพื้นผิวข้างบนลงมาข้างล่าง สิบห้า กับ สิบสาม นะครับ แล้วก็ใส่ไป ขอบนี้กับขอบวงกลมนี้ สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ เราสังเกตว่ามันยังไม่ดำใช่ไหมฮะ เรายังไม่ใส่แกน y หรือแกนแนวตั้งนั่นเอง ใส่เข้าไป สิบสาม พอใส่ปุ๊บ มันจะดำทันทีแล้ว เห็นไหมฮะ แสดงว่าเรากำหนดขนาดเป็น fully defined เรียบร้อย ครบเรียบร้อย ก็ extrude เลยครับ extrude cut อ่า เลือกแบบไหน เลือกแบบ through all ทะลุหมด อ่า เสร็จแล้วฮะ งานหน้าแบบนี้ process สุดท้ายเราจะมาทำการ
คือตัวที่
extrude cut ตรงนี้ฮะ ที่เป็นมุม R R หนึ่งร้อยแปด นะครับ เราสร้างยังไงมาดูนะครับ วิธีทำก่อนอื่นเลย แล้วก็สเก็ตเหมือนเดิมครับ สเก็ตหน้านี้ กด space bar แล้วเลือก normal to นะครับ วิธีสร้างนะครับ ผมจะเอา center line มา guideline ก่อนนะครับ ลากไปเลยปุ๊บ อ่า ไปสุดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้น เอาวงกลมเลยครับ ตอนที่สร้าง เราพยายามอย่ามาสร้าง ล็อกตรงจุดกึ่งกลางนะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้บอกว่าจุดเริ่มต้นของ R มันมาจากไหน มันจะเป็นการ tangent ของเส้น นะครับ ของเส้น diameter สองร้อยสิบหก ใช่ไหม เพราะว่ามัน R หนึ่งร้อยแปด เนาะ มันเป็นการ tangent ระหว่างเส้นขอบตรงนี้ กับวงกลมนะครับ เอาผมลองสร้างให้ดู ผมสร้างมาข้างนอกเลยนะครับ ข้างนอกนี่เลย ผมจะไม่แตะจุดใดจุดหนึ่งจะไม่ fix นะครับ คลิกลงมา ผมมาแตะนี้ก่อนเลย แล้วค่อยกำหนดขนาดเป็น R หนึ่งร้อยแปด ก็คือ diameter สองร้อยสิบหก นะครับ นี่ฮะ มันจะได้ R แบบนี้ครับ มันโดน fix fix ด้วยการ tangent ขอบตรงนี้ฮะ ระยะเขาจะแปรผันออกไปเองเห็นไหมฮะเขาจะ fix อัตโนมัติเลยเห็นไหมฮะ สิ่งสิ่งต่อไปที่เราจะสร้างก็คือเราก็สร้าง จุดตรงนี้ฮะ อ่าสร้างจุดตรงนี้ เพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็น เป็นจุดตัดอ่าโทษที อ่าไม่ตรงแล้วโอเคแล้วผมตัดออกใหม่ นะครับผมก็ลากออกมาอีกเส้นหนึ่ง นะฮะ แต่ตรงนี้ครับลากออกมาลากเลยมานิดนึงนะฮะเลยมา ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าเส้นนี้เป็นสีฟ้าอยู่เนาะเพราะว่ามันยังไม่โดนอะไรเลยเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งช่วยก็คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้เส้นนี้ กับเส้นฝั่งนี้มันติดกันนะครับ ก็การกด Control ครับ คลิกเลือกเส้นนี้เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองแล้วเลือกคำว่า collinear นะครับเขาก็จะวิ่ง ไปหาเส้นเดียวกัน อ่า ต่อไปเราจะตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับหรือใครชอบเร็วไม่ตัดก็ได้นะครับเอาสมมติว่าถ้าไม่ตัดเราทำง่ายๆถ้าไม่ตัดแล้วก็ extrude cut ธรรมดานี่นะฮะ extrude cut แต่ทีนี้ใน SolidWorks อ่ะเขาจะมีกล่อง pop up ที่มีชื่อว่า select contour ขึ้นมาก็คือตอนเนี้ย โปรแกรมมันมองว่าคุณมี boundary อยู่สองพื้นที่นะพื้นที่วงกลมใหญ่เนี่ยกับพื้นที่ตรงเนี้ยคุณจะเลือกตัดตรงไหนเอาเป็นว่าผมมาเลือกตัดตรงเนี้ยครับผมก็คลิกได้เลยปุ๊บปุ๊บเห็นไหมฮะ แล้วเลือกเหมือนเดิมครับเลือกนี้ฮะเลือก choose all เหมือนเดิมเลย ตัดทะลุหมด อ่านี่ฮะก็จะได้ ปรับมุมมอง isometric ก็จะได้งานแบบนี้ตามแบบ นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าใครอยากเปลี่ยนสีนิดนึง อ่าเปลี่ยนสีชิ้นงานก็คลิกขวาตรงนี้นะครับเลือก Appearance นะครับเลือกคำว่า Part อ่าโทษทีเลือกคำว่า Part นะครับ เปลี่ยนสีชิ้นงานนิดนึงเพราะว่าชิ้นงานเราหลายตัวเวลาประกอบเวลาดูรายละเอียดจะได้ไม่งงนะครับผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับติ๊กถูก อ่าส่วนวัสดุในแบบเนี่ย มันเป็นเหล็กหล่อเนาะ cast iron นะครับเดี๋ยวเราค่อย ว่ากันอีกครั้งหนึ่งเอาขึ้นโมเดลแบบนี้ก่อนจากนั้นเซฟนะครับเซฟไว้ เซฟที่อยู่ของมันอยู่ไหนล่ะ นะครับเราตั้งโฟลเดอร์ไว้ก่อนเนาะตั้งโฟลเดอร์ว่า ชิ้นงาน Clapper Block ตรงนี้นะครับเอาผมขอตั้งไว้ก่อนผมเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปเนาะผมคลิกขวา new folder นะครับ folder แล้วผมตั้งเลยว่า Clapper Block นะครับ C L A P P E R B L O C K Clapper Block นะครับจากนั้นผมเซฟเข้าไปเลย นะครับ เซฟเข้าไปเนี่ยชื่อชิ้นงานชิ้นเนี้ย ชื่อโฟลเดอร์ใหญ่มันแต่ชื่อชิ้นงานย่อยชิ้นนี้มีชื่อว่า drag release plate นะครับผมก็พิมพ์เลย drag release L E S E plate เสร็จแล้วครับเซฟครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับเผื่อให้นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจในการฝึกเริ่มต้นการใช้ SolidWorks ก็ติดตามได้นะครับ เราจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ